Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง ตอนกางเกงยีนส์นี้ได้แต่ใดมา สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะชวนมาพูดคุยกันในเรื่องของประวัติความเป็นมาของกางเกงยีนส์ที่เราใส่กันอยู่ทุกวันนี้ครับ เชื่อว่าหลายคนคงมีกางเกงยีนส์ติดตู้เสื้อผ้ากันอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระโปรงหรือว่ากางเกงยีนส์แต่ทราบหรือไม่ครับว่ากว่าจะมาเป็นกางเกงยีนส์ที่เราใส่กันอยู่ทุกวันนี้ มันมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 150 ปีเลยทีเดียวครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องขอแทรกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับคำว่ายีนส์นี้มาจากที่ไหนรู้ไหมครับ จริงๆแล้วมันมาจากชื่อเมืองเจนัวในประเทศอิตาลีครับ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผ้าชนิดนี้ แต่พอฝรั่งเศสออกเสียงก็เพี้ยนไปเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นคำว่ายีนส์อย่างที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ย้อนกลับไปในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 มีพ่อค้าหนุ่มชาวเยอรมันคนหนึ่งชื่อลีวาย สตราส์วัย 24 ปี เข้ามาทำธุรกิจค้าขายในอเมริกา เขานั้นมีทักษะในการตัดเย็บและมีผ้าใบ หรือที่เราเรียกกันว่าผ้ายีนส์เป็นสินค้าอยู่แล้ว ในช่วงนั้นเกิดยุคตื่นทองในอเมริกาทำให้มีคนงานเหมืองทองและคนขุดทองเป็นจำนวนมาก ลีวายจึงเห็นโอกาสทางธุรกิจ เขาก็เลยเอาผ้าใบมาตัดเย็บเป็นกางเกง ขายให้กับคนงานพวกนี้ ลองนึกภาพดูครับ คนงานเหมืองทองที่ต้องทำงานหนัก ก็ต้องการเสื้อผ้าที่ทนทาน แข็งแรงและก็ไม่ขาดง่ายใช่ไหมครับ ลีวายนั้นก็เลยออกแบบกางเกง ให้มีหูคล้องเข็มขัด มีตะเข็บที่เย็บแน่นหนา มีกระเป๋าหลังและกระเป๋าหน้าที่ลึก เพื่อให้สามารถใส่อุปกรณ์ทำงานได้สะดวกนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่ากางเกงของลีวายจะได้รับความนิยมในตอนแรก แต่ก็ต้องเจอปัญหาใหญ่ นั่นก็คือกระเป๋ากางเกงและรอยต่อต่างๆนั้นฉีกขาดง่ายจนเกินไป ไม่ทนทานพอสำหรับงานหนักๆ จนกระทั่งมีช่างตัดเสื้อคนหนึ่งครับ ชื่อจาคอบเดวิส เขามีไอเดียเจ๋งๆที่จะแก้ปัญหานี้ นั่นก็คือการตอกหมุดโลหะลงไปในจุดต่างๆของกางเกง ที่ต้องได้รับแรงดึงบ่อยๆ เช่น มุมด้านบนของกระเป๋า หรือว่าฐานรังดุมนั่นเองครับ ซึ่งไอเดียนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จนจาคอบคิดจะจดสิทธิบัตร แต่ว่าเขาก็ต้องการหุ้นส่วนทางธุรกิจ ก็เลยไปชวนลีวายมาร่วมลงทุนด้วย และพวกเขาก็สามารถจดสิทธิบัตรได้สำเร็จในวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2416 ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของกางเกงยีนส์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันเลยนะครับ ต่อมาลีวายก็ได้เปลี่ยนจากผ้าใบมาใช้ผ้าเดนิมแทน ซึ่งเป็นผ้าที่ผลิตจากเมืองนิมส์ประเทศฝรั่งเศส ผ้าชนิดนี้นุ่มกว่าผ้าใบ และย้อมด้วยสีฟ้าคราม ทำให้เกิดเป็นบลูจีนส์ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันครับ ทราบไหมครับว่าแล้วทำไมพวกเขาถึงเลือกสีฟ้าคราม ก็เพราะว่ามันจะช่วยพรางรอยเปื้อนดินและโคลนได้ดีกว่าสีอื่นๆ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานหนักมากๆนั่นเอง และต่อจากนั้นกางเกงยีนส์นั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนจากเสื้อผ้าของชนชั้นแรงงาน กลายมาเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมในวงกว้างครับ โดยเฉพาะเมื่อถูกนำไปใช้เป็นเครื่องแต่งกายของนักแสดงในภาพยนตร์ฮอลลีวูดและทหารหนุ่มอเมริกันด้วย ลองนึกภาพพระเอกหนังคาวบอยใส่กางเกงยีนส์ขี่ม้าสิครับ หรือว่าทหารหล่อๆใส่ยีนส์เดินอยู่ในเมือง ในตอนนั้นมันก็ทำให้ยีนส์นั้นดูเท่และมีเสน่ห์มากขึ้นเลยทีเดียวครับ ในช่วงยุค 60 หรือตรงกับพุทธศักราช 2500 นั้น ก็เกิดกระแสฮิปปี้ขึ้นครับ มีการนำยีนส์มาตกแต่งด้วยผ้าสีลายดอกไม้ ทำให้ยีนส์นั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนรักอิสระ ตั้งแต่นั้นมาวงการออกแบบเสื้อผ้าก็เริ่มสร้างสรรค์ยีนส์ในรูปแบบต่างๆ ออกมามากมาย เพื่อตอบโจทย์แฟชั่นและเทคโนโลยีแต่ละยุคสมัย ลองนึกถึงยีนส์ที่เราเห็นในปัจจุบันสิครับ มีทั้งยีนส์ดั้งเดิม ยีนส์ยืด ยีนส์ขาบาน ขาม้า ขาเดฟ ขากระบอก ยีนส์ขาดขาด ยีนส์ตัวโคร่ง ยีนส์ฟอก และก็ยังมีให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยครับ ที่น่าสนใจก็คือ แม้จะเป็นแค่กางเกงธรรมดาๆแต่ว่ามันก็มีนวัตกรรมซ่อนอยู่มากเลยนะครับ อย่างเช่นหมุดโลหะที่เคยใช้แก้ปัญหากระเป๋าฉีกขาด ก็เจอปัญหาใหม่ครับ คือมันร้อนเวลานั่งผิงไฟ และก็ยังไปขูดสิ่งรอบข้างด้วย ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นการเย็บแบบบาร์แท็กซ์ที่เป็นการเย็บซิกแซกย้ำไปมาแทน ซึ่งก็แข็งแรงมาก รับแรงดึงได้ถึง 400 ปอนด์เลยทีเดียวครับ ถึงตอนนี้ถ้าใครใส่ยีนส์อยู่ ก็ลองก้มลงไปสังเกตดูที่มุมกระเป๋า หรือว่าจุดที่ต้องรับแรงเยอะๆครับ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะของการเย็บซิกแซกย้ำไปมานั่นเองครับ ส่วนเนื้อผ้าก็มีการพัฒนาไปเยอะมากๆ จากเดิมที่แข็งและหนา ก็ปรับมาใช้ผ้าแบบเดนิมที่นุ่มกว่า แถมยังมีเทคนิคการทอแบบสลับ ทำให้ผ้านั้นยังคงความทนทาน แต่ว่าก็นุ่มและยืดหยุ่นได้ ลองนึกถึงยีนส์สกินนี่ที่สาวๆชอบใส่กันสิครับ นั่นแหละครับ เป็นผลมาจากการพัฒนาเนื้อผ้าให้บางลง แต่ว่ายังคงความยืดหยุ่นและทนทาน จากกางเกงของคนใช้แรงงาน มาจนถึงวันนี้ยีนส์ได้กลายเป็นเสื้อผ้าที่ทุกคนต้องมี ไม่ว่าจะรวยหรือว่าจน หรือมีชื่อเสียงแค่ไหน ก็ต้องมีกางเกงยีนส์ติดตู้เสื้อผ้าครับ เพราะว่ามันใส่ได้หลายโอกาสและมีราคาหลายระดับ และยังคงทำหน้าที่ดั้งเดิมในงานที่ต้องการความทนทานได้ดีเหมือนเดิมครับ จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน